อยากมีอยากมีทายาทไหม
เอิ่มณตอนนี้ผมไม่ได้อยากมีผมว่ามีหลานห้าคนก็เต็มบ้านแล้วครับจริงๆเอิ่มโชคดีที่ที่ที่มีหลานหลานรักที่เขาก็
ครับ
เห็นพวกเรามาตั้งแต่เกิด
ครับ
และเขาก็รักพวกเราทั้งคู่เป็นเป็นคุณลุงที่เป็นลุงที่ใจดีเราจะพยายามเป็นคุณลุงที่ใจดีนะปล่อยให้พ่อแม่เขา
ใช่ ก็
สั่งสอนแต่เราก็เป็นคุณลุงที่ใจดีครับ
ใช่ เราก็มีหน้าที่ spoil เขาเพราะว่าตอนแก่เราอยากให้เขาดูแลเรา เราก็จะบอกเขาบอกว่าเออเนี่ยลุงสองคนเนี่ย รัก อยู่มากกว่าพ่อแม่นะ <laughs> จำไว้อันนี้คือพ่อพ่อกับพ่อที่แท้จริง แล้วพอเราเห็น น้องๆเราดูแลหลานแล้วมัน เวลาเด็กโตมาแล้วตั้งคำถาม หรือเจอปัญหาเนี่ยผมเห็นชีวิตเขามันเจอเยอะมาก เราก็เลยมองว่าเราอยากจะแบ่งเบาภาระของพี่น้องเราโดยการช่วยกันดูแลดังนั้นวันที่เรารู้สึกว่าเราจะมีลูกแต่พอเห็นหลานสี่ห้าคนแล้ว แค่นี้เราขอรับมาเป็นเหมือนกับลูกในเวลาเดียวกันและดูแลพวกเขา จะจะดีด้วยจะดีเหมือนกันครับ